เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเห็ด นี่กำลังเกิดพี่น้องเอ้ย อยู่สวนได้นี่ เห็ดเพิง เลี้ยวมาเลี้ยงเลี้ยงอยู่วังนี่ตรงไหนวะปุ๊ พี่ โอ้อยู่นี่หลายพี่น้องนี่ ว่าได้แกงอยู่นี่ครับนี่ เห็ดเพิงเห็ดเพิง ออกเป็นหมูเป็นหมูพี่น้องนี่ เห็ดเพิงเหลือง นี่ เออ อยู่ไห่อยู่สวน พี่บ่าวมาพอเห็ด เออกันนี่ละเมื่อวานนี่ก็ก็มาเก็บเอาอยู่นี่ละ นี่เออนั่นแหละ
ให้คนเขาเฮ็ด
นี่
เฮ็ด
เป็นหมูเป็นหมูพี่น้องเดี๋ยวไปเอามีดมาตัดเอากัน
โอ้ดอกงามเลย
ปุ่นเลี้ยวเป็นเลี้ยงเลี้ยงแม่นบ่ปุ่น
แม่นใบไม้
นี่ ดอกใหญ่ นี่พี่น้องอ่า อยู่สวนได้นี่ มีหูดัง โอ้ นี่ เออพี่น้องเอ้ย มานมานแล้วมือแรงได้แกงเห็ด พี่บ้าพ่อเห็ด มีดมาตัดเอาก่อน เอาพี่น้องถ่ายชมผลงานอีกหมู่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอู้ดอกไป เห็ดเห็ดเห็ด อยู่สวนสจ
เหยียบเหยียบ
อืม อันนี้เก็บได้แล้วเก็บเบิ่งติ๋วผุนห้างเมี่ยมก็มี ข้างหลังมีบ่นอเห็ด เบิ่งดีๆก็ได้ มาให้มาสวนมาหาแนวอยู่ได้กินแรง เบิ่งนี่พี่น้อง แดงจึงคืงเห็ดเพิง นี่ก็
เหลืองอุยหุยมันเป็นเหลืองคืน
ดอกงามเนาะ งามว่ามันสาวลาวสาวซ้ำหน่อยมันเป็นสาวลาว
ปวดเออ
แนวมองตายตัวนี้ว่าทีเนาะปุ๊ <laughs>
ปาดเห็ดถึง
เอา
ถึงเขา
ท้ายไอ้ที่
เอ๊ะโอ้ยเหยียบน้ำ เต็มเต็ม
พี่น้องเอ้ยเอาดอกแรกก่อน ฤดูการเก็บเห็ด
โอ้ดอกงามครับพี่น้องเอ้ย
เบานะแม่แล้วเนาะ โฆษณาพี่น้องเบิ่งได้ไหมพาดอกคือดอกไหนเนาะเอาไว้ให้มันบานก่อนไปยังเลยมันเมาเนาะ
โอ้ย
บ่ท่านเขาเนาะ
อย่ามันเน่าถิ่มไป
เขามาหยังเลยคือมื้อนี้
มื้อนี้มามาให้ซื่อๆครับ <laughs>
มาเอามิ่มมาบ่เฮ็ด โอ้ แตกซะตัว
มาเอาหังมิมกะ มาพอ เห็ดเพิงเขา
เอาไปเบียร์เมียก่อนนะ
<laughs> ปาดหัวแดงอุยหุยเลย
เอ้ย อ้าห่อน ไทยพี่น้องที่บ่ สะอ่อนบ่เนาะ เป็นหมูเป็นหมูเนาะ แรงกินข้าวน้ำอายเด้อ แกงเฮ็ดสู่กิน มื้อนั้น หอมกบ
เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ยผีบ้าพ้อเห็ดครับ
พี่บากับพี่บาซอจ้อพุ่นเด้
<laughs>
เอา ดอกนี่
เห็ดแฝดว่ะ
เฮ็ดแซ่ ตายว่ามึง โอ้เต็มกุ หน่อยละ ดอกนี่ขึ้นบ่ได้นะหมูโอ้บ่ได้เบิ่งขักเนาะ แล้วที่เลาะเบิ่งทางไต่อยู่เด้ มันเคยออกอยู่นี่เพราะว่าเคย ตะกี้ เขามาเก็บเรื่อยอยู่ โอ้ เอาไว้มันเป็นเชื้อมันก่อน เบิ่งผลงานพี่น้องนี่
ปาดเต็มกระคูเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน อู้ห่อนก็ห่อนเด้ ได้เฮ็ดพร้อม เอาเยี่ยมครับพี่น้องเยี่ยม
เยี่ยมครับผม
อันนี้ก็ห้างมิ่มเนาะนี่เนาะ นี่ก็มิ่มอ่ามีแต่แนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้อง คุณนะ มันเผาไหม เอา ไปแล้วมือนี่ ขอบคุณครับพี่น้อง นี่นายพรานปุ มือขวาเอามิม
มาเอามีมครับแต่ว่ามาพ้อเห็ด
บ่ต้องไปหาไก่หอดผู้งัวผู้หยังน้ำเขาก็ได้ดอกเอาอยู่สวนเจ้าของก็ได้นี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อย่านสร้างไว้ไปผู้งัวเอาอยู่นี่ ได้แกงคือกัน นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง หมู่หนึ่ง นี่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง อยู่นี่ สองหมู่ สองหมู่ใหญ่ๆ สองหมูใหญ่ๆพี่น้องอยู่นี่ เอา เอาสักก้อนเอาสักก้อน เต็มขุถังแล้ว